คุณผู้ชมคะ การมาของ Windows สิบ ทำให้อุปกรณ์แบบ ทู in วัน ได้รับความนิยมแบบสุดๆ เพราะว่า Windows สิบ นั้นรองรับการใช้งานทั้งแบบจอสัมผัสของแท็บเล็ต แล้วก็สามารถใช้งานแบบคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กได้ดีอีกด้วย เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้เฟื่องมีผลิตภัณฑ์น้องใหม่ล่าสุดที่ไฮไลท์ของเขาก็คือราคาเบาๆ เข้าถึงได้ เข้าใจง่ายด้วยนะคะ นี่คือ Lenovo Ideapad miix 300 ถามว่าราคาถูกจุดเด่นถูกถูกเท่าไหร่ ราคากลางของตัวนี้นะคะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าถ้าไปหาตามท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยอาจจะได้ราคาแค่ แปดพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ แต่ตัวที่ได้มาก็จะเป็นสเปคที่กลางๆหน่อยก็คือ Intel Atom แซด สามเจ็ดสามห้า เอฟ ใช้ RAM สอง กิก ROM หกสิบสี่ กิกนะคะ ความเร็วสูงสุด หนึ่งจุดแปดสาม กิกนั่นเอง เป็นแบบ สี่ แกนสมองนะคะ และที่สำคัญได้มาพร้อมกับ Windows สิบ แล้วก็ Office Mobile แบบลิขสิทธิ์ติดมากับเครื่องเลย ถามว่าคุ้มไหม คุ้มค่ะ เพราะว่า Windows สิบ เนี่ย จริงๆ แล้วถ้าใช้งานแบบเบสิกทั่วๆไป ทั้งพิมพ์งาน ทั้งท่องเว็บต่างๆ ก็ใช้พื้นที่ในเครื่องน้อยมากๆ RAM สอง กิกเอาอยู่สบายๆ เลยแหละค่ะมาดูรอบๆตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ Lenovo Ideapad miix 300 ตัวนี้มาพร้อมกับจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ความคมชัดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย พิกเซล ก็เป็นระดับมาตรฐานนะคะ แต่ว่าจอเนี่ยเป็นแบบ ไอ พี เอส เพราะฉะนั้นแสดงภาพสีสันสดใส มุมมองรับชมภาพกว้างเนี่ยไม่มีอาการจอเหลือบ ก็คือสามารถพลิกไปพลิกมาดูได้จากหลากหลายมุมนะคะ การใช้งานนะคะ เนื่องจากเครื่องนี้เป็น Windows สิบ เพราะฉะนั้นเวลาเข้าเว็บเนี่ยก็จะเป็นหน้าแบบ Desktop Site เห็นกว้างๆเลย แต่ว่าสามารถใช้งานแบบแท็บเล็ตได้ก็คือเป็นจอสัมผัสเหมือนเป็นแท็บเล็ตเป็นสมาร์ทโฟนแบบนี้แหละค่ะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ใช้ สอง นิ้วซูมเข้าซูมออกได้ หรือว่าใช้กับคีย์บอร์ดก็ใช้เป็นแบบ Desktop Site ได้ฟินไปอีกแบบ หรือจะใช้กับแอปที่สร้างมาสำหรับ Windows สิบ ก็ใช้ได้ลื่นไหลดีค่ะมาดูกันที่รายละเอียดรอบๆเครื่องกันบ้างนะคะ กล้องหน้า สอง ล้านพิกเซล กล้องหลัง ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็ทดสอบแล้วใช้วิดีโอคอลได้ไม่ขี้เหร่นะคะ รอบๆเครื่องอื่นๆ นี่ก็มีปุ่มต่างๆนะคะ มาดูที่พอร์ตกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นพอร์ตหูฟัง ส่วนอันนี้เป็น Micro ยู เอส บี และอันนี้ก็เป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ใช้ต่อภาพแสดงผลออกนอกจอใหญ่ ตรงนี้เป็น Micro เอส ดี สามารถใส่ เอส ดี card เข้าไปได้ส่วนพอร์ตนี้นะคะ Micro ยู เอส บี ใช้สำหรับอ่านเขียนข้อมูลเท่านั้นนะคะ ชาร์จไฟไม่ได้ ถ้าจะชาร์จไฟต้องใช้พอร์ตที่เป็นกลมๆ อันนี้แหละค่ะ รอบๆเครื่องนี้หลายคนจะจะ เอ๊ะ แล้วไม่มี ยู เอส บี ให้ต่อเหรอ ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับคีย์บอร์ด นี่เลยค่ะ มี ยู เอส บี สองข้าง สองพอร์ตให้เลือกเสียบใส่ได้เลยตามสบาย เรามาประกอบ เอ้ย ประกอบกันดีกว่า นี่ เสียบเรียบร้อยนะคะ เนื่องจากขนาดหน้าจอของเจ้า Lenovo Ideapad miix 300 ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยเขาก็ต้องเป็นไซส์เดียวกันคือ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเหมือนกัน ก็จะเล็กกว่าคีย์บอร์ดไซส์มาตรฐานที่หลายคนคุ้นชินบนคอมพิวเตอร์ประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งนิ้วนะคะ ดังนั้นก็เลยจะมีการย่อส่วนกันมากเล็กน้อย ง่ายๆเลยแถบข้างบนเนี่ยปกติคีย์บอร์ดเราจะมีสัก หก แถบ พวก เอฟ หนึ่ง E S C F ต่างๆเนี่ยมันจะแยกไปอีกแถบหนึ่ง แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องรวมเข้ามาอยู่ในแถบบนแถบเดียวกันนะคะ อาจจะเล็กไปหน่อยอาจจะไม่ถนัดมือสำหรับคนที่เพิ่งมาเริ่มใช้ ส่วนด้านข้างๆนี้ปุ่มเห็นไหมคะ สังเกตดีๆ บริเวณนี้จะเป็นปุ่มที่ย่อเล็กจะผอมกว่าปุ่มด้านนี้ซะหน่อย ก็ต้องปรับให้คุ้นชินกันนิดนึง แต่เทียบดูแล้วเนี่ยก็ดีกว่าคีย์บอร์ดของหลายๆรุ่นนะคะ เพราะว่าคีย์บอร์ดเป็นแบบ AccuType หรือว่าที่เราชอบเรียกว่าคีย์บอร์ดแบบแป้นยิ้มนั่นเองก็คือข้างล่างเนี่ยเป็นยิ้มเห็นไหมเป็นโค้งครึ่งๆกลมๆก็พิมพ์สะดวกวางมือได้ดีนะคะอีกหนึ่งอย่างที่ต้องชื่นชมก็คือการวางสมดุลของตัวเครื่องกับคีย์บอร์ดนะคะ ปกติอุปกรณ์แบบ two in one เนี่ยเขาจะมีตัวจอที่หนักกว่าคีย์บอร์ดอยู่แล้ว แล้วบางทีอาจจะเสียสมดุลในการทำนู่นทำนี่บ้าง แต่เจ้าตัวนี้นะคะสามารถที่จะต้านแรงของมือได้ดี อย่างเช่นเวลาพิมพ์สัมผัสหน้าจอไปเนี่ยก็ไม่โอนเอ็นโงนเงนทำให้สับสนอลหม่านได้ทีนี้มาดูถึงจุดสังเกตของ Lenovo Ideapad miix 300 ตัวนี้บ้างนะคะ เนื่องจากราคาก็บอกแล้วว่าไฮไลท์คือถูกราคาเอื้อมถึงได้ เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยก็ใช้ดูหนังเล่นเว็บพิมพ์งานท่องเน็ตทั่วไปเนี่ยโอเค แต่ว่าถ้าจะไปใช้รองรับกราฟิกหนักๆ ก็อาจจะไม่ไหวนะคะ อาจจะไม่เหมาะกับการใช้งานแบบนั้น อีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของน้ำหนักนะคะ ก็ค่อนข้างหนักกว่าที่ตาเห็นนิดหน่อย รวมๆแล้วเนี่ยประกอบกับคีย์บอร์ดหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมเลยทีเดียวอาจจะพกแล้วหนักกระเป๋านิดๆ หน่วยความจำภายในของเครื่องอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกนะคะ ดังนั้นอาจจะต้องหมั่นบริหารไฟล์ในเครื่องกันสักนิดนึง แล้วก็น่าเสียดายค่ะที่ ยู เอส บี เนี่ยแม้จะมีมาให้แต่เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะคะ มีมาให้ สอง พอร์ต ถ้าเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ก็น่าจะดีกว่านี้ละค่ะสรุปแล้วนะคะ Lenovo Ideapad miix สามร้อย ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์แบบ two in one ที่คุ้มค่าแล้วก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่มีงบจำกัด แต่ว่าอยากจะได้อุปกรณ์ไว้ใช้งาน basic basic นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์งานท่องเว็บดูหนังตัวนี้เอาอยู่ค่ะ